ค่ะวันนี้นะคะ เคียจะปลูกพลับพลึงป่าค่ะ นี่ค่ะ หัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ หัวเบ้อเร่อเลยค่ะพลับพลึงป่านะคะ เคียก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นี่ ไม่มันปลูกไว้อยู่ตรงแฉะๆแม่เคียปลูกไว้ อันนี้เคียจะย้ายมาปลูก ตรงใต้ต้นมะม่วง ตรงแห้งๆนี่ อันนี้รั้วมะขามสวยเนาะมาปลูกไว้ตรงแห้งๆนี่ค่ะ
Clear River.
ปลูกเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเลยนะคะ ปลูกตื้นๆค่ะ ไม่ต้องกบลึก กบตื้นๆค่ะ ไม่ต้องกบลึก <laughs> เผื่อเขาจะออกดอก เอามาปลูกบนตื้นๆ เอ้ยบนที่แรงๆค่ะ ที่ไม่แฉะ ที่ไม่แฉะน้ำตรงนั้นเอาไว้ที่แฉะน้ำเขาไม่ยอมออกดอก นี่ค่ะ นี่สองต้น สวยงามเลย ต้นนี้กำลังจะแทงช่อดอกน่าจะใช่นะเนี่ย ใช่เปล่าไม่รู้ นี่นะคะ หัวเหมือนหัวหอมเลยค่ะ นี่ค่ะปลูกเสร็จแล้วนะคะ รอชมดอกค่ะกำลังแทงช่อดอก คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย